ครับภูพานเฮนะครับทำการปลูกทดลองที่สกลนครนะครับบนพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่นะครับ เรามีประมาณพันพันกว่าต้นนะครับ ผมปลูกสลับกับมีกาแฟนะครับมีกาแฟนะครับที่เอาลงมาสลับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ซึ่งยังเหลือซากอารยธรรมของกล้วยเพื่อเป็นตัวบังร่มเงาอยู่นะครับ ที่เก็บไว้แต่โดยมากแล้วก็จะเริ่ม ตายลงไปนะครับ เพราะว่าภูพานเฮของเราต้นสูงขึ้นทำให้บดบังแสงนะครับบดบังแสงนะครับ เราโกหกไม่ได้นะครับว่าเราทำการปลูกมานานแล้วนะครับ เพราะว่าตัวยืนยันก็คือตัวตัวตัวต้นของเขานี่แหละนะครับ อย่างวันนี้นะครับตัวนี้ก็ปลายฤดูนะครับ ก็ยังมีผล ติดให้ท่านชมอยู่นะครับ ก็ก็มีนะครับอยู่ในสวน เพราะว่ามันมีจำนวนมากนะครับทำให้มันมีความหลากหลายของลูกของผลของต้นนะครับ ไว้อยู่นะครับ ถ้าผมอยากขายต้นพันธุ์นะครับ ผม ไม่จำเป็นจะต้องมี ต้นที่มีอายุมากขนาดนี้แล้วเราเปิดตัวไปเมื่อ ประมาณปีสองปีก่อนเท่านั้นนะครับ ที่ผมแบ่งให้กับเกษตรกรทั่วไปได้ได้ลองปลูกนะครับ ได้ลองปลูกว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันกระจายตัวเพื่อเก็บ รายรายงานการวิจัยว่า มันสามารถปลูกได้ทั่วประเทศหรือเปล่านะครับ เท่านั้นเอง แต่ในปีนี้นะครับเราได้ผล แล้วก็ตัวเมล็ดค่อนข้างจะมากนะครับ เราจึงเตรียมต้นกล้าพันธุ์เพื่อให้ เกษตรกรได้ลองปลูกนะครับ Leadership ในเรื่องของความคิดผมว่ามันสำคัญนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงตัวผมนั้นเป็น leader ที่ดีนะครับ แต่ทุกตัวนะครับ หรือทางออกนั้น ผมได้เตรียมคำตอบไว้สำหรับ เกษตรกรที่จะเดินทางตามมานะครับว่า ผลจะออกไปทางไหนต้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวยอดเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากดูตัวตนของเรานะครับ ก็ให้มาที่สกลนครมาชิมยอดชิมผลนะครับ แล้วก็ดูแปลงปลูกของเราว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับ ไม่ได้หลอกลวงท่านครับผม